เก้ามัททีพญีเมยพระเวทท่านกันหาชลีมัททีข้างอยู่ป่า สิหูข้างเมื่อคิงมนอมัททีเอ้ย บาด เน นอาทิตทอ เสียงจา มาที่นางข้างอยู่ป่าพระเวทท่านบนตามพระนางข้าเที่ยวแจงแสวงแม่มากพูน เที่ยวเวียนวนซอกคนนั้นโกดกลมันเสียงอิดโดยแรงไข่ตวงเปียกเคียงขันเนื้อ เจือเบียนบนสนเสียวยมมาเยี่ยวกะกวงอาทิเย็นเสียงดวงคือปรากฏว่าหอนน้ำผ้าฟ้าบ่ใบบาง นา พนางหยุดนั้นพักยางนาวนางกกกระโดนชะนีหุ่นห้อยให้นั่นเจียวพายบุตรน้อย ลมวอยวอยเป็นข้าวข้างมัดที่นางฟังอยู่มือนี่แย่ทนอกูหาเอียงกะบ่พอดอกพ่อเดนเสกกะเศร้า เสียงนกแก้วปากเบาเอื้อนไหลเล่าจากขานมันบ่เดว่ามันนั่นโมผลพลาไม่ พนางไข่คำตาลเสียนกันดานอึดอยากมากให้เหลืออยู่ต้นนกผลน้อยกะนนหาย นา ลาง บดีอุบาทหาย แต่ยังจากอาสมเด็จน้อง นางละงมสาวหาดอมสักกุณา แก้ว น้อยหนึ่งกาบินเสียว เสียงเซวเซวขานตอบบางพองบอกเร็วเร็วยังบ่พอสิเลี้ยวเดวันจังได้ เด่น น้อง นก โอ้ยกลดกจับงามไม่ห้องหำอยู่กลางไผ่ นกใส่งอนตกลงดินสิเกิดล่างจังใดแทน นา เสินโยมแปรไข สี มัดทีบนาง น้อแม่นบาง แน่ มีใหญ่เอ้ยแดดกลางวันพวมเก หาเอียงกะบ่พอสิคือบ่ หมู่กะโย น้อยหนึ่งนางนั้นเกือบลมดอกลมปันหัวปิวเที่ยววานาเอียนเอียงนอกไงดินกะควนโกมนาเสียงจอแจกันหัวมถึงกูกหายนกเอียง มงถึงงูเฉียวปีนโป่งลักกินลูกอ่อนน้อยหอมเราหอยเหม็นเกี้ยว พาน หาลูกกูเป็นจังสารมีคนพาไก่อุกกะสิเป็นคือนกนี่ละน้อมันที่เอา นาอุตสาสัญจรเขาพนาสันดัน ลวง ห่วงลูกน้อยกเกษนห่วงขันบ่ได้มากไม่ไปตอนย่านเอววอน รอสายทานโป่งน้ำลอนดอนขันนั้นแบ่งปันเน ข้างหน้านั้นมีสัตว์ป่านานาชนิดควายกับขวีดส้นหมูนกหมูงัวกันทิ้งห้อง นา สัตว์เลี้ยงน้องแถวนานสารพันขีนควาย เห็นงัวขึ้นซึ่งควายโบราณว่าเหตุหลายดอกข้างไห้สิเกิดมี ถูกวันคือบ่เป็นจังสีมันที่ใจคิดยกสอยกขอปิดใส่ผลผัดดนลงตามเงา นาขามลำท่านเวยหวยนกคุณเขาตั้งไหลละนาตาสมินปากกัดสันขันบ่ได้มักแม่นกกูนี่เห็นจังได้ เด็ดน้อย โอ้ยมาเมื่อนี้คือเป็นแปลกๆดอกแม่ใหญ่ตาสเมียนปากกะสัน หรือว่ามันที่สิเกิดล่างลายอันใดน้อหาหมากไม่ก็หาบ่ได้ เดี๋ยวไป ต้นกล้วยก็มีตั้งแต่ต้นบ่มีเชี่ยโอ้ยนอกสมพอมันแห้งมันแรงเนาะแม่ใหญ่บ้านน้องหวานนี่ก็ได้ เมียก็มีก็อยู่มีเชี่ยเดียวสองหวีหนึ่งแม่ใหญ่ โอ้ยหาจะได้ก็หาบ่ได้ มื้อนี้คือตากะสะเมียนปากกะสันเนาะบัดที่สิมันหมากใหม่บ่เนาะมื้อนี้ อุ้ยแน่นอนตาสะเมียนปากกะสันคันบ่ได้หมากแม่นกกูนี่จังได้ นาบ่พอข้าวเข้าดอกป่าไม้ ต้นใหญ่ผ่านนาดูกกบ่มีก็เลยมีแปลกอีหลีนั่นเหลือนวลแน่นางเก็บผลผลาได้เต็มกระเซ้าพ้องกล้วยไข่มีหมากไฟละมุดพร้อมสั่งหอมได้กะตาเต็ม นา พอดีเลาะเลียบเล่มทั้งยานคำเลนเศร้าสอยยานบุตราควางคอยนั้นปวดนมตึงโต ลงจากเขาเนินเตียนางเดินเฟียมาทางแคบเสียแหลบดินแยกเหี่ยวนกเห็นเลี้ยวกันสันสาย เด็ด น้อง ลาง บดี อุบาทหายแต่นางจากอาสม นา ขันสิเคลื่อนนั้นสู่คายตะวันบ่ายพอแห้งสามสัตว์เปียงมาลากหลีกหนีบ่มีมอม นา นางปนมมือ อ่อนวอนจาตั้งหลาย เล่า ขอให้สามเจนเจ้าสงสารบางอย่าลาทาง เจ้าที่เจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าซองเปิดปองให้มันที่กลับขึ้นบ้านหาลูกหาเต่าเนี่ยเถินอย่าตันปองตันทางมันที่ทอดเสือเหลืองเสือโคงราชสีกระได เจ้าที่เจ้าทางให้เปิดปองให้มันที่เนี่ยเถิน โอ้ย เน็ตน้องข้างหน้าเม็นมูสางดอกเมื่อมือดงดี หนทางเดินยังไกลดีปากกะแข็งเคียงกันดังนาเสือโครงครางเสือเหลืองห้องราชสีกันเตอปากกะตามผลหมากไม่เกิดลมปนมวายแม่นอ่อนใจ เด็ดน้อย อันที่จริงแม่นเทพทอนไทยเพิ่นมาลาดหนทาง ยานมาทิ้งขึ้นพบพระเวทท่านบทน้อย นาขอ ให้สามสัตว์หนีเวียนจังหนีไกลจากซองคอยเท่าใดบัดแห่งห้องมันที่น้องในห้ามหัน พอตะวันเบียงคายนั้นจวนคำจวนสิตุกสามสะเดินเวียนวอกได้จากนี้นั้นไปแล้ว นามาที่เจียวปานเรือจาง ตาม ทาง เลียบ เลง เก่งว่าลูกตัวเองเสียของคอยดอกโยธาละอาเอาดอกเงา หาบกะเสาเลียนเกือบลมมุมจากป่าถึงศาลา คอยบุตรสิมาลาดระวังทางกระจังจอย นา งอย สาลาละงมมือ เดิน มา